สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้าไปสู่รายการของผม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock นะครับใน EP นี้นะครับต้องขอบอกว่าไม่เหมือน EP อื่นๆ เพราะว่าผมขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ไม่สามารถออกอากาศได้จริงๆ เหตุผลนะครับที่ผมขออนุญาตแจ้งให้ทราบก็คือ ตามจริงอ่ะหุ้นตัวนี้นะครับจะเป็น The Stock ใน EP ที่ 20 เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่าวันศุกร์คืองบมันออกครับ งบมันออกสวยมากๆเลย จนผมขออนุญาตตัดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ตามจริงอ่ะตัวนี้อัดคลิปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ขออนุญาตตัดทิ้งเลย แต่ก็รู้สึกเสียดายนะครับว่าวิธีการคิดของผมอะว่าก่อนงบออกผมคิดยังไงเนี่ยเผื่อเพื่อนๆจะได้ใช้ประโยชน์ตรงจุดนี้ แล้วก็ปรับสไลด์ให้นะครับให้มันเหมาะสมแล้วก็ให้เห็นว่าผมคิดยังไงกับหุ้นตัวนี้ ตั้งแต่ก่อนงบออกแล้ววางแผนยังไงในอนาคต ถ้าอยากรู้วิธีผมในการเลือกหุ้นเด้งนะครับขอฝากนิดนึง ในรายการนี้ครับอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง เป็นรายการจากช่อง Money Hero นี่แหละครับ กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ แล้วก็จะสามารถเจอรายการนี้ โดยใน EP ที่ 2 นะครับ เกณฑ์ในการพิจารณาหุ้นเด้งของผมนะครับ ผมจะเลือกหุ้นนอกกระแส ซึ่งคนทั่วไปไม่สนใจ ซึ่งตัวนี้ใช่มากๆเลยครับผม แล้วก็มีการเติบโต เห็นชัดเลยว่าตัวนี้มีการเติบโต คาดการกำไรได้ไม่ยากเท่าไหร่ โอกาสขาดทุนน้อยมาก ที่สำคัญนะครับ หุ้นตัวนี้ Market Cap ต่ำมาก ความหมายคือบริษัทอะมีมูลค่าที่ไม่ค่อยสูงเลย ทั้งที่รายได้เขาแต่ละปีนี้มันสูงมากๆเลย ดังนั้นอะผมก็เลยชอบมากๆเลย และข้อ 4 เจ้าของนะครับถือหุ้นตัวนี้เยอะมาก ที่เหลือนะครับก็เป็นรายย่อยมีนิดหน่อย และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือหุ้นในตลาดนะครับเหลือจำนวนน้อยมาก เวลามันขึ้นอ่ะ มันจะขึ้นด้วยความไวแล้วก็มีโอกาสทำให้เป็นเด้งๆได้ ตัวนี้เป็นงบนะครับ ขออนุญาตพาไปดูงบก่อนว่าผมคิดเห็นยังไงมันตั้งแต่ Q ที่ 2 แล้ว อันนี้เป็นงบ Q2 นะครับ สังเกตดูนะครับว่ารายได้ของเขาเนี่ย ปี 60 30 ล้านเห็นไหมว่าหุ้นตัวนี้ไม่ใหญ่นะ 61 62 นะครับ ใกล้ๆกัน 112 กับ 113 ล้าน พอปี 63 เนี่ยเหลือ 77 ล้านนะ เพราะมีการขาดทุนในการลงทุนของเขา แต่ตอนนี้ผมไปดูเรียบร้อยแล้วนะ เขาเปลี่ยนวิธีการลงทุนใหม่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เขาออกมาเนี่ยมันรู้สึกมันตอบโจทย์นะ ไอเปิดปิดเนี่ยต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะ เพราะไม่อยากให้รู้ชื่อหุ้นนะครับ มันตอบโจทย์มาก แล้วก็บริษัทเขาอ่ะมันไม่ใหญ่อยู่แล้ว โอกาสที่จะทำกำไรให้เป็นเท่าๆมันก็เลยสูงมาก มันก็เลยออกมาที่งบ Q2 กับ Q1 นะครับ ปี 64 เนี่ยเห็นไหมว่าแค่ 2 Q นะครับกำไรไปแล้ว 300 กว่าล้าน อันนี้คือ 2 Q นะ เดี๋ยวดูวิธีคิดผมว่าพอ Q3 อ่ะผมคิดยังไงกับมัน อันนี้เป็นราคาหุ้นนะครับ วันที่ผมทำนะครับ ราคามัน 9.3 แล้วตามจริงผมทำ 9.3 แต่ตอนนี้มัน 9.6 แล้ว แต่วันศุกร์ก็ขึ้นไปอีกนะ แต่ผมยังเชื่อว่ามันอยู่ในราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆเลย เพราะ PE เขาเท่าไหร่รู้ไหมครับ 7 เท่า โห ถูกมากเลยนะ แล้วเดี๋ยวลองดูวิธีผมคำนวณนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นงบการเงินนะครับ อันนี้เห็นไหมเพื่อนๆ ผมพาไปดูนี่ปี 64 กับ 63 นะครับ ไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยขาดทุน พอปี 64 นี่พลิกเป็นกำไรเลย ไตรมาส 2 นะครับทรงๆตัว แล้วดูไตรมาส 3 นะกำไรปีที่แล้วนะครับ 2 ล้านเท่านั้นเอง ผมก็เลยคิดว่าไตรมาสเนี้ย Q3 ต้องแบบเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์แน่นอน อันนี้เป็นกระดาษนะครับที่ผมทดส่วนตัวเลยนะ Q1 กับ Q2 นะครับ บริษัทตุนไว้แล้วกำไร 306 ล้าน Q3 นะ ที่ผมให้ดูว่าปีที่แล้วอ่ะ2ล้าน ปีนี้ผมคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ85 ล้านเนี่ย แค่นี้ก็โตประมาณเกือบกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ เป็นพันๆเปอร์เซ็นต์แล้วนะ อันนี้คือผมเดาส่วนตัวนะ แล้วก็ Q4 เนี่ยประมาณ 70 ล้านนี่คือสิ่งที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับ วิธีคำนวณกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ earning per share เนี่ย มันเท่ากับกำไรทั้งหมดของบริษัทก็คือ 461 ล้าน หารด้วยจำนวนหุ้นนะครับ ตัวนี้มีจำนวนหุ้น 303 ล้านนะครับ ก็เลยได้กำไรต่อหุ้นเนี่ย 1.52 เนี่ยอันนี้คือวิธีคิดของผมนะ อันดับแรกผมหากำไรต่อหุ้นก่อน เพราะผมคำนวณไว้แล้วว่าเออบริษัทเนี่ยปลายปีอยากรู้คืออยากรู้ส่วนตัวว่าปลายปีจะมี PE เท่าไหร่ และถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะราคาควรจะเป็นเท่าไหร่ผมถึงกล้าซื้อ อันนี้คือ earning per share ที่ผมคำนวณได้นะครับ หรือกำไรต่อหุ้น ต่อมานะครับ PE นะ มันเท่ากับราคาตอนที่ผมทำคลิปแบบมัน 9.3 หารด้วย earning per share ก็คือ 1.52 อันนี้คือสูตรคำนวณ PE ธรรมดาเลยนะ ก็เลย PE ปลายปีนี้ครับอยู่ 6.1 เท่า อันนี้คือที่ผมคำนวณนะครับ ผมก็เลยสรุปว่าตัวนี้เป็นหุ้นม้ามืด Q3 แน่นอน Market Cap น้อยมาก โอกาสโตเป็นเท่าได้สูง และถ้าเกิดนะ คนมองเห็นตัวนี้นะครับ แล้วตีราคาให้ PE 10 สมมุตินะว่า PE 10 ถามว่าน้อยไหมตลาด ผมว่าน้อยมาก PE 10 ผมขออนุญาตเข้าสูตรนะ PE เท่ากับ ราคาหารด้วย earning per share นะครับ ถ้าสมมุตินะมันเป็น PE 10 นะครับ PE 10 จะเท่ากับราคาที่ควรจะเป็นหารด้วย earning per share ก็คือ R 1.52 ตามจริงราคาตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่ผมคาดนะ ราคาควรจะเป็นมัน 15.2 บาท อันนี้คือสิ่งที่ผมคาดการเลย แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น งบ Q3 ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมให้เพื่อนๆดู นี่งบ Q3 ออกเรียบร้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ กำไรโหกำไรเยอะมากเลย ปีที่แล้ว 2 ล้าน ปีนี้ 126 ล้าน โตประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 5,000% โอ้โห โตเยอะมาก 5,000% โอ้โห ผมนี่แบบตอนเช้านี่ผมเปิดมือถือมาวันศุกร์นี่ผมตกใจเลยผมโอ้ตายแล้วออกคลิปไม่ได้ละดังนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้แต่ผมอยากให้รู้เพื่อนๆว่าผมคิดยังไง คือเห็น Q3 เนี่ยผมรู้เลยว่า ตัวนี้กิจการตัวเนี้ยทำกำไรได้ รายจ่ายก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เห็นแล้วว่า Q3 นี่ต้องโตแบบก้าวกระโดดแน่นอน อันนี้ขอบคุณนะครับของ a d New นะ ของเขานี่อธิบายได้ง่ายแล้วก็ดูดีมาก ผมก็เลยขออนุญาตนำมาใช้นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้พอ Q3 นะครับ126 ล้านนะครับโต 5,000% ทั้งปีนะครับโต 6,000% หุ้นอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลยขออนุญาตเข้าสูตรอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือสดเลยนะ ถ้าเกิดว่าราคาตอนนี้นะครับจะ PE เท่าไหร่เมื่อปลายปี PE จะเท่ากับราคาตอนนี้หารด้วย earning per share ต้องบอกก่อนนะผมไม่ค่อยดูหุ้นแล้วก็ดูราคาหุ้นเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ผมไปดูให้เลยราคาตอนนี้คือ 10.6 หารด้วย earning per share นะครับ ขออนุญาตคำนวณนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ 154 เนี่ยลองดูวิธีผมคำนวณนะ Q 154 Q 252 Q3 126 Q4 นะ ผมขอเท่าเดิมก็พออะ70 ล้านผมนี่แบบโคตรแบบ ให้ต่ำมากเลยนะอ่ะลองดูนะครับ ได้ earning per share เท่าไหร่ ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขพร้อมกันเลย 154 บวก 152 บวก 126 บวก 70 ได้เท่ากับ 502 ล้าน หุ้นตัวนี้เขามีเท่าไหร่นะ330 ล้านหรือ 303เนี่ยขออนุญาตไปย้อนสไลด์เก่านิดหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้303 หุ้น โอเค นี่สดมากนะนี่คือแบบคำนวณกันแบบสดๆเลย 303 หุ้น อ่ะ เดี๋ยวขออ่านหารเป็น earning per share นะครับ 303ปึ๊บearning per share 1.65 1.65 ถ้าราคานี้นะจนถึงปลายปีนะครับ แล้วตามที่ผมคาดการณ์นะ PE ตัวนี้ก็จะเหลือ 10.6 หารด้วย 1.65 PE เหลือ 6.4 เท่า โอ้โหถูกไหม6.4 เท่า ถูกมาก อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอใน The Stock EP 20 ที่อัดไว้แล้ว ไม่มีโอกาสได้ออกอากาศอ่ะ ขออนุญาตคำนวณอีกทีก็แล้วกัน ถ้าเป็นราคาล่ะ ที่ผมคาดการณ์นะ ก็คือ ผมจะเอา PE เนี่ย เท่ากับราคาหุ้นที่ผมคาดนะครับ หารด้วย earning per share ผมว่าตัวเนี้ยยังไงขี้หมูขี้หมาต้อง PE 10 อ่ะ อันนี้ PE 6.4 นี่โดนตีค่าเขามากเลย ราคาของหุ้นที่ผมคาดนะ เท่ากับนะครับ PE นะก็คือ 10 เท่า คูณด้วย earning per share นะครับของเขาผมมองว่า earning per share เท่าไหร่ 1.65 ราคาจริงๆนะครับต้อง 16 บาท 50 ตังค์ อันนี้ก็คือวิธีคำนวณของผมนะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็วิธีเนี่ยเป็นวิธีที่ผมอยากให้เพื่อนได้ลองไปปรับใช้ดู คือเป็นการคำนวณราคาหุ้นกับราคาที่คาดการณ์โดยใช้สูตรง่ายๆนี่แหละ PE เท่ากับ P หารด้วย earning per share อันนี้สูตรนี้เลย แล้วก็สลับสมการกลับเอานะครับ โดย PE เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องคาดว่าเฮ้ยหุ้นระดับประมาณเนี้ยPE ต้องประมาณนี้ โดยถ้าเกิดว่าหุ้นที่มี performance ที่ตอนนี้นะครับดี PE มันจะสูงหน่อย แต่ถ้า performance ต่ำๆนะ PE ตรงนี้เราสามารถปรับให้มันขึ้นไปได้ แล้วก็หารด้วย earning per share วิธีก็ ที่ผมคำนวณนี่แหละ เราต้องเข้าใจกิจการเราถึงจะหา earning per share รวมได้นะครับ แล้วก็มาคูณกันก็จะราคาที่เป็นราคาเป้าหมายเนี่ยวิธีมันแค่นี้แหละ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ผมคาดการณ์นะว่าถ้าเกิดว่ามันเข้ามาอยู่ในกระแสนะครับ ราคา 10 กว่าบาทเนี่ยไม่ใช่ราคามันแน่นอนต้องเป็นราคาที่ผมคำนวณ แล้วก็ PE มันค่อนข้างต่ำเกินไป และผมเชื่อนะว่ากิจการเขาอะ market cap เขาแค่ 3,000 ล้านเองมันโตขึ้นได้มากเลย ด้วย อยากจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรด้วยกิจการที่เขาทำอะมันโตได้แน่นอนดังนั้นนะครับ ผมไม่สามารถออกอากาศหุ้นตัวนี้ได้ต้องขออภัยเพื่อนจริงๆนะ แต่ยังไงสัปดาห์นี้ผมก็อยากแสดงวิธีคิดว่าเวลาผมดูหุ้นอะผมคิดยังไง อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถึงไม่สามารถออก The Stock ได้นะครับ ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้าใจนะ ถ้าผมออก The Stock ไปนี่ผมรู้สึกว่าคงไม่ดีเท่าไหร่ประมาณนี้ครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับ เป็น EP 20 นะครับ EP นี้ไม่นับนะครับ หุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นหุ้นเด้งของท่านก็ได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม